สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ติ๋วก็จะมา เฮ็ดลาบสุกินเด้อค่ะ นี่หอมสะระแหน่ผักเสริม ต้นหอมแล้วก็หัวหอมมะนาวนะคะ มาค่ะ มาเฮ็ดลาบกินกันค่ะ ลาบเนื้อตุ๋นนะคะ อึ๊บ อันดับแรกแม่ติ๋วก็จะใส่มะนาวก่อนนะคะ มะนาว แม่ติ๋วก็คนกินเปรี้ยวนะคะ มะนาวลูกหนึ่งเลยนะคะ ลูกหนึ่งแม่ติ๋วก็หั่นสามชิ้นนะคะ นี่ ใส่มะนาว แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริกป่นเองนะคะ เรื่องเผ็ดไม่ต้องห่วงค่ะ นะคะ ใส่นิดเดียว แค่ปลายช้อนนี่ก็เผ็ดละค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้านัวแม่ติ๋วค่ะ ต้มเองกินเองนักเลงพอนะคะ ขายเองด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ปลาร้าใส่เอากลิ่นมันหอมๆนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนะคะ ปลาร้านัวแม่ติ๋วก็จะประมาณสีนี้นะคะ คนก่อนนะคะข้าวคั่วยังไม่ใส่นะคะ ก็คนก่อนคุเล่คุเล่ค่ะคุเล่ โอ้ยหอม หอมมะนาวกับปลาร้าขึ้นมาแล้วค่ะ ทำจากเนื้อหาล้วนๆเนื้อคักๆแน่ๆด้วยค่ะนี่ เนื้อตุ๋นนะคะ นี่ แล้วก็ชิมก่อนค่ะ อืม ไม่นัวเท่าไหร่ เผ็ดบ่ต้องห่วงค่ะ เหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ นี่ อืม ข้าวคั่วก็โขลกเองนะคะ คั่วเองโขลกเองค่ะ ปึ๊บ ใส่หลายเดี๋ยวมันหยาค่ะ หูบอกว่ามันหยาภาษาอะไร <laughs> ภาษาอีสานค่ะ โอ้โยนข้าวคั่วลงไปนี่หอมละ เติมพริกชูหน่อยนึงนะคะปึ๊บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ นะคะ โคเลโคเลโคเล จ้ะ ลาบนะคะ ลาบเนื้อค่ะ ลาบเนื้อ ซิม อืม พี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตามด้วย ผักเสริม ต้นหอมมาต้นหอมหั่น อยู่คนเดียวกินคนเดียวทำคนเดียวลูกเตรียมไว้ให้ อืม มาเด้อผู้ใดสิมากินน้ำแม่ติ๋วบัดนี้ ลาบลาบค่ะลาบ ข้าวเหนียวคุยด้วยค่ะพี่น้องจ้า น่าอร่อยไหมคะ ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวแม่ติ๋วจะเทใส่จานแล้วจะถ่ายภาพนิ่งให้เมืองนะคะได้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง มานะคะ ทุกคนทานกับแม่ติ๋วค่ะ ยืนยันตัวตนจากเนื้อหาลาบเนื้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ